สวัสดีครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นหลาย ๆ ท่านกำลังรีโนเวทบ้านหรือสร้างบ้านใหม่นะครับแล้วก็อาจจะคิดถึงเสียงเพลงว่าจะทำยังไงให้มีระบบที่มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนอยู่ในบ้านนะครับหลาย ๆ ท่านก็ใช้คำว่า Background Music เราอยากมี Background Music อยู่ในบ้านเรานะครับจะใช้ระบบไหนดีนะครับวันนี้ Truly Invisible จะมาขอแนะนำระบบที่เป็นลำโพงล่องหนหรือ Invisible Speaker นะครับให้ทุกท่านฟังแน่นอนด้วยความเป็นระบบของลำโพงล่องหนของเรานะครับหลังจากการติดตั้งแล้วท่านจะมองไม่เห็นหน้าลำโพงเลยแม้แต่นิดเดียว วิธีการติดตั้งส่วนใหญ่ถ้าเป็น Background Music นะครับลูกค้าก็มักจะนิยมติดตั้งอยู่บนฝ้าเพดานนะครับอย่างเช่นฝ้าเพดานที่เราติดอยู่ที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับหลังจากการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับท่านสามารถฉาบ ฝ้าเพดานแล้วก็ทาสีกลิ้งปิดทับหน้าลำโพงได้เลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ลำโพงกลมกลืนไปกับฝ้ามองไม่เห็นลำโพงเลยแม้แต่นิดเดียว แต่คุณภาพเสียงที่ออกมานี้ดีมากๆนะครับสเปคคร่าวๆของตัวลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง two way ก็จะมี woofer กับ tweeter มาให้นะครับกำลังการขับของลำโพงตรงนี้อยู่ที่ minimum อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับวัตต์ ไอ เอ็ม เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ย่านความถี่ของการขับ frequency range ค่อนข้างดีมากๆนะครับ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ไปจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เลยสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับแล้วก็มีขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับหลังจากติดตั้งอย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนก็คือ เอ่อ จะมองไม่เห็นหน้าลำโพงนะครับราคาจับต้องได้ครับลำโพงตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่กำลังคิดถึงเสียงเพลงในบ้านกำลังรีโนเวทบ้านกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับลองติดต่อเราเข้ามานะครับเรามีบริการในเรื่องของการออกแบบให้คำแนะนำนะครับรวมไปจนถึงการติดตั้งในที่สุดนะครับลำโพงตรงนี้ให้เป็น Background Music ในบ้านใหม่ของท่านครับขอบคุณครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ กับเจ้าลำโพงล่องหนน้องเล็กสุด แอล อาร์ หก จี แต่ถึงจะตัวเล็กนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณภาพเสียงนะสุดยอดแน่นอนค่ะ และด้วยความที่เป็นลำโพงล่องหนนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วการเชื่อมต่อหรือการเล่นเพลงล่ะทำยังไง episode หน้าเลยมีคำตอบมาให้ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ